ตาลทำอะไรตรงนี้ เนี่ยชอบมาตรงนี้นะเนี่ย มาตรงนี้มันก็มาเล็กนี้แล้วเมื่อเช้าเราก็เห็นแต่ตูดตาลเลย เนี่ยแกล้งเขาใช่ไหมตาล แน่ แน่ มันไม่ได้มานอนเล่นมันแกล้งหนูดำ นี่หนูดำแกล้งหนูดำตาล เดี๋ยวแม่พาตาลเข้าบ้านเราก็ว่าทำไมตาลนอนนิ่งใช่ นะ เอาเก่ง จะแกล้งเขาทำไมอะเรา เลอะเทอะหมดเลย เลอะเทอะหมดเลย ขนตรงนี้หายไปไหนเนี่ยฮะ น่ารัก มาให้เราให้ดูตรงนี้ นี่นะมันนอนตรงนี้แล้วตูดมันก็โผล่ตรงนี้มีหางมันโผล่ สองหาวแล้วนะเราอะฮะ มาไหนไหน ไหนไหนไหนโอ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยหมี หาวอีกแค่สามหาวละ สามหาวแล้วตาล ครับ ว่าไง ล้างทำไม ล้างเบาๆน้อยหนึ่ง ตาอีเอาหลับเลย